อยู่ด้วยกันต่อนะคะในเบรกนี้ค่ะนะคะเราจะมาคุยถึงเรื่องราวของผลงานเพลงกันต่อของพี่เบิ้มบินหลานั่นเองนะคะกับ
ครับผม
อัลบั้มแรกในบ้านใหม่ด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
กับสังกัดนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเองนะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะถึงเพลงเห็นบอกว่ามีเพลงอกหักด้วยแล้วไม่มีเพลงสนุกสนานเต้นได้มีไหมคะพี่
มีเยอะเลยครับช่วงนี้ผสมผสานกันคล้ายๆแบบรำวงย้อนยุคด้วยประมาณเนี้ย
ค่ะ อ๋อเป็นแนวรำวงด้วยใช่ไหมคะ
เราสามารถเอานำไปร้องที่เวที รำวงย้อนยุคได้ ครับ
นะคะก็หลากหลายสไตล์เนาะนะคะส่วนใหญ่เป็นเพลงอกหักหรือเปล่าคะเพลงช้า
ครับ ประมาณนั้นครับบทเพลงแห่งความคิดถึง
ประมาณนั้น
อืม
คิดถึงโหยหา
ครับ
อะไรประมาณนี้นะคะ
ประมาณนั้นนะครับ
คือเพลงช้าของพี่ก็จะมีเอกลักษณ์คือจะเป็นเพลงไม่ไว
ค่ะ
ก็ใช่ครับถูกต้องครับ
ขอบคุณมาก
<laughs> นี่เป็นนักวิจารณ์นี่แบบว่านะมีสาระในรายการของเราเนี่ยนะฮะ
มีสาระมากเลยถ้าไม่มีพี่โก้จะมีสาระมากเลยนะคะ
ครับผม
แต่ก็อยู่ไว้เป็นสีสันกันต่อไปนะคะมีประโยชน์ก็ตรงนี้แหละนะ
ครับผม
คะมีเวลาเตรียมตัวในการทำอัลบั้มชุดนี้นานไหมคะพี่
นานมากเลยครับอยากพูดว่าเป็นเกือบ2
โอ้
ปี
โอ้โห
เกือบ2 ปีเลย
เกือบ2 ปี
กว่าที่จะมีอัลบั้มออก
ค่ะ
ครับ
มาให้กับแฟนเพลงได้ติดตามกัน
ใช่ครับเกือบ2 ปีเพราะว่าเตรียมงานดนตรี เพลงแล้วก็ความไม่พร้อม
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่าง
อืมครับ
ของผมเองนะครับ
ครับ
นะคะแล้วพอเราได้เพลงมาแล้วเนี่ยใช้เวลาในห้องอัดแต่ละเพลงนานไหมคะพี่
แต่ละเพลงก็ นานนะครับเพราะว่าร้องลูกทุ่งมาก่อน
อืม
อ๋อ
กว่าจะมาร้องสตริงเพื่อชีวิตได้เนี่ยก็
เพื่อชีวิต
ครับผม
ต้องใช้เวลา ครับ
อืมเพราะอย่างพี่เขาบอกว่าจากอัลบั้มที่ผ่านมาเนี่ยแล้วคือมาอัลบั้มนี้เนี่ย
นะคะ อืม
คือแบบฉีกแนวออกเลย
ฉีกแนวเลยอัลบั้มแรกลูกทุ่งจ๋า
ครับผม
ค่ะ
นี่เพื่อชีวิต
เป็นเพื่อชีวิตเลยแต่ก็ยังมีติดลูกทุ่งไหมคะหรือว่าเพื่อชีวิต
ครับ มีกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งอยู่
ครับผม
นะคะก็เป็นแนวที่ถนัดของพี่เขาเลย
ครับ
สำหรับเพลงอัลบั้มนี้ครับคิดว่าเพลงไหนคือเราเข้าไปร้องในห้องอัดแล้วมันยากมาก
ยากมากใช่ไหม
ฮะ
อย่าเอาความคิดถึงไปขึงบนฟ้า
ทำไมถึงเป็นเพลงนี้ครับพี่
เพลงนี้
มันเป็นเพลงที่ ร้องแล้วได้อารมณ์
อืม
แล้วก็เป็นบทเพลงที่อานุภาพของความคิดถึงมันรู้สึกว่ารุนแรงมาก
ครับ
อินเยอะครับกว่าจะได้คือโปรดิวก็จะบอกว่าตรงนี้ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ฮะ
เสียงตรงนุ่มนะ
ครับ
กระแทกไม่ได้นะ
ครับ
อย่างเงี้ย ได้ความรู้ใหม่หลายอย่าง
อืม อืม
ครับ
ก็คือเพลงนี้นี่
ต้องใช้อารมณ์อารมณ์สำคัญมาก
ค่ะนะคะเพลงนี้นี่มีคนขอตลอดเลยนะพี่โก้
ครับ
ในคลื่นของเรา 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนนะคะก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนเนาะแบบว่าอยาก
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ฟังเพลงนี้จังเลยนะคะก็นะเปิดให้นะคะใครที่ติดตามวิทยุนะคะก็สามารถขอเพลงพี่เบิ้มได้เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
นั่นเองค่ะนะคะแล้วก็เพลงไหนที่พี่เบิ้มรู้สึกว่า เป็นตัวเรามากที่สุด
ต้นสนยำเลครับ
โอ้เพลงนี้อีกแล้วใช่ไหมชอบที่สุดแล้วก็เป็นตัวเราที่สุดด้วย
ครับ ใช่ฮะ
นะคะแล้วมาพูดถึงเพลงเร็วบ้างดีกว่ามี
ครับ
ครับ
เพลงอะไรบ้างคะพี่
พี่หลวงอกหัก แหลงเบาๆน้องสาว
ครับผม
แล้วก็อยู่ในอัลบั้มชุดนี้ครับรวมๆกันหลายบทเพลงกัน
อื ม
อืมนะคะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะคะใครที่ชื่นชอบแนวเพลงเพื่อชีวิตที่มีกลิ่นอายของความเป็นปักใต้อะไรอย่างนี้
ครับผม ครับ ครับ
แนวดนตรี
แนวดนตรี
จะมีกลิ่นอายเป็น ภาคใต้
อืม
มีเสียงปี่หนังตะลุงอะไรแบบนี้ครับ
ครับผม
ค่ะ
อืม
เอารวบรวมเอาศิลปะวัฒนธรรมจากภาคใต้ มารวมอยู่ในอัลบั้มชุดนี้
ครับผม กลิ่นอายของภาคใต้
อืม
ภาคใต้ครับ
นะครับผมมีสตอไหมพี่
อืม
สตอมีลูกเนียงก็มี
น้ำบูดูด้วยอะไรอย่างนี้เนี่ย
น้ำบูดูมีหมดเลย
<laughs> กลิ่นมาเลยหิวกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
คิดถึงภาคใต้ก็มี
ครับผม
อืม
รวบรวมเป็นคิดถึงภาคใต้เนี่ย
อืม
อืมนะคะ
มีหนังลุงมโนรารองแงง
ครับ
นะครับรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้มา
ค่ะนะคะก็อย่างที่บอกว่าเป็นอัลบั้มแห่งความคิดถึงนะคะและถ้าถามพี่เบิ้มว่าณปัจจุบันนี้นะคะให้ตอบหนึ่งคนที่พี่เบิ้มคิดถึงที่สุดเลยคือ
ครับ
เออ
ใครหรือว่าอะไรเอ่ย
ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
คิดถึงมากที่สุด
ติ๊กตอกติ๊กตอก
คิดถึงสตอครับ
คิดถึงตอตอ
ครับ
<laughs> เพราะอะไรคะพี่
เพราะว่านานแล้วครับไม่ได้ไปกินสตอที่ใต้
อ
อื
ครับหล
ืม
ม
ายปีแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับผม
อยากไปขึ้นสตอนะครับ
ครับผมทำไมพี่
ขึ้นเองไงเมื่อก่อน
อุ้ยขึ้นเองเลยเหรอคะ
อืม
ตัวเล็กขึ้นสตอเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขึ้น
เดี๋ยวนี้ขึ้นไหวไหมพี่คะตอน
ครับผม
เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วครับ
นี้
คือคิดถึงอดีตเก่าๆนะครับที่เราเคยทำมาตอนนี้ไม่ค่อยได้กลับบ้านนะครับ
อืม
ครับ
อืมนะคะ
นี่มีอีกหนึ่งคำถามน้องออนที่พี่อยากถามขออนุญาตถามเลยก็แล้วกันนี่นะครับผม
ค่ะ ไม่ใช่ลุงวีที
<laughs> นะครับว่าคือทุกคนเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินทุกคนก็จะมีศิลปินที่เป็นไอดอลของตัวเอง
<laughs> ค่ะ
อยากจะถามพี่เบิ้มบินลานิดนึงนะครับว่าพี่เบิ้มเนี่ยมีใครเป็นไอดอลนะครับ
สำหรับบทเพลงเพื่อชีวิตก็ต้องยกให้ อาจารย์ไข่
ครับผม
อืม
มาริโอน่าครับ
ทำไมถึงชอบอาจารย์ไข่
ชอบความเป็นเขาเรียกว่า คล้ายๆศิลปะนะครับ
ครับผม
เป็นตัวของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ คือมีความเป็นเพื่อชีวิตเยอะ
อ่า
นะครับแล้วก็มันบรรยายไม่ถูกนะครับชอบก็คือชอบตรงนั้นเลย
ครับผม แล้วก็เป็นศิลปินที่มีเอกลักษณ์
เป็นศิลปินเป็นมีเอกลักษณ์แล้วก็กันเอง
ครับ
นะครับ
เนาะเพลงฟังเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะ
ไม่เบื่อครับไม่เบื่อ
ที่พี่เห็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของอาจารย์ไข่เวลาร้องเพลงแกจะมีเอกลักษณ์มากไม่รู้แขนแกจะอยู่อย่างนั้นตลอดพี่ก็ไม่เข้าใจว่าแก
อืม ค่ะ
เสียงคลื่นกลมไหล
ก็นี่ไงหนังตะลุงไงหนังตะลุงมันจะเป็นอย่างนี้
ประมาณนั้นนะครับ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ
ใช่ฮะ
มีเอกลักษณ์
นะคะ
ครับ
อ่ะถ้าให้ร้องเพลงของพี่ไข่สักนิดนึงดีกว่าไหนๆก็เป็นไอดอลของเราแล้ว
ครับผม
เรือรักกระดาษคลื่นสาดในฐานมายา โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอง นาวาสุขสมไม่นานคงล่มสลายประมาณนี้ครับ
อ่า
อืมกำลังแบบว่าอินอยู่เลยนะคะอ่ะปรบมือปรบมือด้วยนะคะ
ผมกำลังอินเลย <laughs> พอเห็นแล้วยกมือแค่นี้เลย
เพลงนี้นี่หลายๆคนรู้จักเลย
ครับ
ใช่
นะคะแล้วก็ชื่นชอบกันด้วยนะคะ นอกจากพี่มาริโฮน่าแล้วนะคะพี่ชื่นชอบใครอีกหรือเปล่าคะ
บาวีหลวงไก่นะคนบ้านเดียวกัน
อ๋อก็คือคนใต้บ้านเดียวกัน
ครับคนใต้บ้านเดียวกันจังหวัดเดียวกัน
อืมนะคะ
และอีกหลายๆคนนะครับศิลปินภาคใต้บทเพลงน่าฟัง
ครับผม
ค่ะนะคะแล้วช่วงนี้นี่เห็นบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ไปเยี่ยมบ้านที่ใต้เลยใช่ไหมคะก็คือมีงานเยอะตลอดเลย
ครับ ออกงานก็พอมีนะครับแต่ส่วนมากก็จะแบบ
ค่ะ
หลังจากอัลบั้มชุดนี้วางก็พอมีเวลาว่างอยู่บ้างครับ
อ
อ๋อ
ตอืนนั้นยุ่งกับการทำอัลบั้มครับ
ม
ค่ะนะคะเอาล่ะมาถึงในช่วงนี้นะคะ
ครับผม
SMS ยังคงส่งได้อย่างต่อเนื่องที่
ครับผม
48ตอง125 นั่นเองค่ะนะคะมีคำถามอะไรอยากจะมาถามกันนะคะเราพร้อมที่จะตอบอยู่แล้วด้วยถามพี่โก้ก็ได้
มา ครับผม อ่า
นะคะหรือจะถามศิลปินก็ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราคุยกันต่อแล้วกันนะคะถึงผลงานชุดนี้นะคะคาดหวังดีกว่าค่ะพี่เบิ้มความคาดหวัง
ความคาดหวังก็มีถึงคนนะครับคนเป็นศิลปินนะครับ
ครับผม ฮะ
แต่ว่าอยู่ที่บุญวาสนามากกว่านะอยู่ที่แฟนเพลงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ลองดูนะครับอัลบั้มชุดนี้
ครับ
ทำด้วยใจครับร้องด้วยใจใส่อารมณ์
ฮะ
คือไม่มีอะไรที่จะ ก็ถือว่าเป็นรถไฟที่สุดท้ายคิดอย่างเงี้ยต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ ฮะ
และโดยเฉพาะว่า
ค่ะ
ทำยังไงก็แล้วแต่ในสิ่งที่เรารักเนี่ย เพื่อให้พี่น้องเนี่ย ได้บริโภคในสิ่งนี้
ครับผม
ได้ฟังเพลงดีๆดนตรีดีๆอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
ก็ชุดนี้ผมเต็มที่ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะก็
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะฮะลองหันมาฟังถือว่าเป็นมาดใหม่ของพี่เบิ้มด้วย
อืม
ครับ
นะครับในบ้านหลังคาหลังใหม่
ค่ะ
ครับ
ถูกต้อง
นะครับผมเอาเป็นว่าช่วงนี้น้องอ้อนเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเนี่ยเรื่องราวของพี่เบิ้มนี่นะฮะยังไม่หมดแต่เพียงแค่นี้บอกได้เลยว่ารายการของเราเนี่ยยังเข้มข้นได้อีกครับผม
ค่ะ สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สักครู่ครับ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด 028013211 ถึง 14 โทรหาเราสิคะ
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ
พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม
พีเจปานพีเจโบ
พีเจนิก พีเจบุ๊คครับ พีเจบอสครับ
พีเจปุยฝ้าย พีเจอัง
พีเจการ
พีเจน็อต พีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับ พีเจแบรี่ พีเจแมนครับ
พีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะ
พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
พีเจซัน
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอน คิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียว เที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคล ทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกร ก่อบุญเทียมฟ้า แก้ชงตรงตำรา สักการะเทพมังกร ย้อนตำนานสามถิ่นดัง ไปกลับในหนึ่งวัน หัวเยาวราช ท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะ สักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรือง ชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง ย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมี พุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบาน รับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ 5 มงคล 5 เทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
อยากเอาความคิดถึง ไปขึงไว้รอบขอบฟ้า ไว้เมื่อเธอมองมา จะได้จ้องตาทุกที ข้ามฝันในวันห่างไกลเติมใจสองดวงเรานี้ด้วยรอยยิ้มที่มีที่ลอยอยู่เต็มฟ้านั้น
โอ้โห เพลงนี้ชื่อเพลงค่อนข้างจะยาวเลย
ชื่อเพลงว่า
อยากเอาความคิดถึงไปขึงไว้บนฟ้าครับ
อ๋อเพราะแสดงว่าความคิดถึงนี้น่าจะเกิดขึ้นในฤดูฝน
อื มนะคะ อืมทำไมคะ
นะฮะก็ไปถึงบนฟ้าตากแดดให้แห้งนะฮะ
มุกเยอะนะเรา
อะอะไรหรือ หมายความว่าอะไรหรือ <laughs> เล่นอะไรไม่ค่อยปรึกษาใครตลอดเลยนะเนี่ย
เพลงนี้ พี่น้องที่อยู่แถวยุโรปจะฟัง
ครับผม ครับผม
อ๋อเพราะว่ามันโดนใจอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
กันเยอะ ฟังทางเน็ต โดนใจสำหรับคนอ่านไกล
ครับผม
ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องราวส่วนตัวนิดนึงละกันนะคะ
ครับ
ครับ
เห็นพี่เบิ้มแบบว่าดูขรึมๆอย่างนี้นะคะนิสัยบุคลิกภาพปกติแล้วเป็นคนขรึมๆไหมคะพี่
ก็มีบ้างนะครับมีหลายอารมณ์
หลายอารมณ์เลย
อืม
ตอนไหนที่ไม่มีตังค์ยิ่งขรึมใหญ่ หนักเลยตอนนั้นอ่ะ
เหมือนผมเลยไม่อยากจะคุยกับใครเลยครับ
หนักเลย นิ่งเลยอยู่กับตัว
อืม
นิ่งตลอด
เอง อืมนะคะ
ถ้าขรึมๆหน่อยแล้ววันไหนนะต้องมีแหละ
อ่า
ต้องมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจ
มีปัญหา
ครับผม
ครับ
อืมนะคะแล้วเวลาว่างนะคะพี่งานอดิเรกพี่ชอบทำอะไร
เวลาว่างก็ ไปเรื่อยเปื่อยบางทีไปเดินห้างบ้าง
ครับ
แล้วก็ฝึกกีตาร์บ้างหรือว่าเล่นคอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ
อื
ื
มันช่วย
ม
ม
เราได้
อืมนะคะในส่วนของ MV ล่ะคะพี่นะคะเป็นยังไงบ้างสำเร็จลุล่วงไปทุกเพลงแล้วหรือเปล่าเอ่ย
อืม
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
เรียบร้อยแล้ว
น่าเสียดายจังเลยน้องอ้อน
ทำไมคะพี่
ทำไมครับ
ว่าจะขอเล่นเป็นพระเอก MV สักหนึ่ง
โห
เสียดายมาก
พลาดไปแล้วอ่ะ
เสียดาย
ครับผม
ผ่านพอจะผ่านไหมคะพี่เป็นพระเอกได้ไหม
นี่ผ่านเลยนะก็ผ่าน
เอ้ยจริงเหรอคะพี่
ผ่านไปเลยผ่านเลย
ผ่านไปเลย
ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน
<laughs> บอกผ่านเลยนะผ่านกล้องมาเลยไม่ต้องมา
นะคะเอาพูดถึงคอนเสิร์ตบ้างดีกว่านะคะมีโอกาสได้ไปเล่นในคอนเสิร์ตหลายๆที่อย่างภาคใต้นี่ก็ได้ไปบ่อยด้วยเหมือนกันใช่ไหม
คอนเสิร์ตส่วนมาก IPM เนี่ยผมไปบ่อยครับ
ครับ ครับ
อืม
IPM เจ้าของก็จะอยู่จังหวัดตรังใช่ไหม
อืม ครับ
ค่ะ
มีผมไปบ่อยนะครับ
ค่ะ
IPM ที่จังหวัดตรังสตูลพัทลุงตอนนั้นไป
ครับ
หลายจังหวัด
อื
อืมความประทับใจอะค่ะพี่
ม
ประทับใจรู้สึกว่าคนพอที่จะรู้จักเราบ้างนะครับ
ครับ
อืม
ทาง YouTube บ้างทางอะไรบ้างโดยเฉพาะผมเล่น
ครับ
Facebook อะไรแบบนี้ครับก็มีเพื่อนๆเยอะ
ฮะ อื
ที่ช่วยกันซื้อ
ม อ่า
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
อ
ครับผม
ืมนะคะยังไงก็
แต่ MGA เนี่ยก็กว้างเดี๋ยวก็วางให้
อ่าฮะ อืม
ครับ
อืม
นะคะก็อยากจะฝากไว้สำหรับอัลบั้มนี้เพราะพี่เบิ้มเขาตั้งใจจริงๆนะพี่โก้
ใช่ คืออุปสรรคสิ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะที่อาจจะทำให้ศิลปินคนที่คุณรักเนี่ยไปไม่ถึงฝันนั่นคือเทปผีซีดีเถื่อน
เอ้ยเรื่องนี้นี่เรื่องใหญ่
ถูกต้องครับ
นะฮะ
เลยนะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะช่วยสนับสนุนศิลปินนะฮะให้ผลิตผลงานเนี่ยที่มีคุณภาพให้กับพวกเราแล้วก็อยู่กับเรานานๆเนี่ยครับช่วยเขาดาวน์โหลด
ค่ะ
นะฮะดาวน์โหลดนะครับตามรหัสไม่ใช่ดาวน์โหลดตามที่ไอ้นี่ไม่ใช่นะ
อืม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ตามอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้
ใช่นะครับผมนะฮะแล้วก็รวมไปถึงช่วยอุดหนุนเทปแท้ด้วย
อือหือ
อันนี้ของจริงครับ
ซีดี VCD อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับผม
ของจริงนี่คมชัดกว่าครับ
ครับผม
อืมนะคะแล้วก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ศิลปินได้ผลิตผลงานดีๆออกมาตลอดเรื่อยๆ
แน่นอนกว่า
ครับผม
ด้วยนะคะเอาล่ะนะคะเดี๋ยวเราพูดถึงจังหวัดตรังนิดนึงละกันเป็นคนจังหวัดตรังนะคะให้พี่เบิ้ม
อ่ะ
present หน่อยว่าตรังเนี่ยมีอะไรดีบ้าง
ตรังนี่น้ำตกเยอะ
อ่า
ทะเลสวยเจ้าตรังใจกว้างสร้างแต่ความดี
โอ้โห
ถ้าพี่น้องทุกคนนะครับตอนนี้คิดอยากจะไปใต้
ครับ
อย่าลืมจังหวัดตรังครับ น้ำตกถ้ำ
ครับ
หรือไม่ก็ทะเล
โอ้โหชอบมากเลย
นะครับ ตรงนั้นเป็นจุดศูนย์กลางเลยนะครับ
อืม
เนี่ยฮะจังหวัดนี้เนี่ยอีสานคนอีสานไปอยู่เยอะ
จริงเหรอคะพี่
ใช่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 
อ่า นะ
ถ้ำมรกต
อืม
ครับว่า
นี่ก็พี่น้องไปเที่ยวกันเยอะ
ใช่ครับผมมี
นะครับ
อืม
น้ำตกมีลาบมี
มุกเยอะนะเรา
<laughs>
มุกเยอะนะเรา ชอบคำนี้จังเลยมุกเยอะนะเรา นะคะแล้วพี่อยากให้พี่เบิ้มเนี่ยนะคะบอกถึงเอกลักษณ์ของหนุ่มใต้หน่อยดีกว่าหนุ่มใต้เนี่ยเอกลักษณ์เขาเป็นยังไง
อ่า
นุ่มตายคนนี้ใจไม่อ่อลอความรักไม่เคยลอกอ
บ้าง
คนใต้จริงใจ
จริงใจ
นะไม่เคยลอกอไม่เคยจี้จ้อปลิ้นปล้อนหลอกลวงใคร
อืม อ๋อผมนึกว่าเข้าใจผิดมาตั้งนานนะเนี่ย
นะครับ
อะไรคะพี่
คิดว่าร้องเพลง
คิดว่าคนใต้เนี่ยไม่กินมะละกอ
ทำไมอ่ะไม่รอกอ
<laughs>
ความจริงใจครับไปเลยครับพี่น้องครับพี่น้องชาวอีสานภาคเหนือภาคกลางไปเลยครับคนใต้ไปเจอปุ๊บ
ครับผม ฮะ ฮะ
มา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 ข้ามากินข้าวก่อนน้องบ่าวข้ามากินน้ำกินท่าก่อนจะชวนแบบนี้คือเป็นนิสัยของคนใต้ครับมีไม่มีก็ต้อง
อื ม
อ่าฮะ
มากินน้ำกินท่าก่อน
ก็คือจะพูดตรงๆด้วยนิสัยคนใต้
พูดตรงๆครับเอาน้องสาวไปไหนมาเนี่ยมามามาแวะมากินข้าวก่อนกินน้ำก่อน
อืม
ประมาณนั้นลองไปดูครับไม่ใช่
ครับผม
ครับ
อืมนะคะมาถึงช่วงนี้เดี๋ยวให้พี่อยากให้พี่เบิร์ดพูดถึงเพลงบ้างนะคะ
อืม ครับ
ปัจจุบันนี้นะคะเพลงเนี่ยนะคะมีศิลปินมากหน้าหลายตาออกมาเพียบเลยนะคะพี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเพลงที่เป็นแนวลูกทุ่งเพื่อชีวิตที่มีกลิ่นอายของความเป็นปักใต้
ตอนนี้นะครับผมคิดว่าก็ดีใจด้วยนะครับเพราะว่าเพลงเราเนี่ย
ค่ะ
คือมีจะได้ฟังกันหลายแนวหลายรูปแบบ
ครับ
อืม
นะครับอย่างลูกทุ่งเพื่อชีวิตตอนนี้มาอันดับหนึ่งใช่
ฮะ
ค่ะ
ไหมส่วนลูกทุ่งจ๋าบางทีอาจจะ drop ลงหน่อย
ครับ
แต่ก็ภาพรวมก็ถือว่า
อืม
ความเป็นเพลงมันก็ไม่หายไปไหนใช่ไหมครับเพียงแต่ว่านำมาประยุกต์อะไรให้มันดีขึ้นไม่ใช่ว่าจะ
ครับผม
drop ลง
ครับ
นะครับแล้วเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตเยอะขึ้นตอนนี้
ฮะ
ครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกทุ่งมาก่อน
อ่า
ครับ
และตอนนี้ก็เป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิต ก็อยากจะทำอะไรก็ได้ครับร้องเพลงยังไงก็ได้ให้ดีที่สุดนะครับเป็นลูกทุ่งก็ได้ลูกกรุงก็ได้อะไรก็ได้นะครับ
ครับ ฮะ
อืมอ่าฮะ
น้องอ้อนพี่มีมุมมองมุมหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่มองพี่คล้ายๆเนี่ยเคยมีคนทักพี่ผิดเป็นพี่เอกชัยศรีวิชัยไหมครับ
มีบ่อยมากครับ
อ
อ่
มีบ่อย
ืม
า
มีบ่อย มีบ่อยครับ
เพราะว่าเขาจะลักษณะคล้ายๆ
ครับผม
ครับ
คล้ายๆกัน
ครับผมแล้วก็ไม่เฉพาะว่าหน้าตาคล้ายด้วยนะฮะแค่เนื้อเสียงของการร้องเพลงด้วย
ค่ะอ่ะมาถึงช่วงนี้เดี๋ยวให้พี่เบิ้มฝากผลงานดีกว่า
คล้ายๆครับผม
ครับ เบิ้มบินหลานะครับฝากงานเพลงชุดสายลมแห่งความคิดถึงนะครับ เป็นบทเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะครับกลับมาครั้งนี้ก็คิดว่าคงจะ พี่น้องก็จะให้กำลังใจให้แรงใจแรงเชียร์แล้วก็ช่วยกันซื้อเทปซีดี
ฮะ
ของแท้ครับ
ครับผม
จากบริษัทนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
ครับ
วางตลาดแล้วครับตอนนี้
ครับผม
MGA ขาย
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เบิ้มบินหลามากๆนะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นะคะแล้วก็ต้อง
ครับ
ผม
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมมาจนถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เวลาของเรา3คนหมดแล้วค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบาย โย
เสียงคลื่นกลมเฮต้นส้นริมเลวังเวทใจ เพราะรักที่ลาจากไกล พี่นั่งเดียวได้ และวัน เล่สายยอกยาวเหมือนจะเยยใจพี่นั้น และวันหลับฟ้า วันนี้เงาเงา คิดถึง คิดถึง คิดถึงเธอ น้องรู้ไหม นุ่มตายคนนี้ ใจไม่อ่อลอ ความรักไม่เคยลอกอ คืนวันหนังรอคนไกล ตอนส้นริมเล คอยเธอมาแค่หัวใจ คอยรักที่ลาจากไกลมานั่งแลวัน เคียงกัน เสียงคืนกล่อมเฮตอนส้นริมเลไม่แกว่งไกว เวิงฟ้าก็ดูเดียวได้ความเหงาล้อมใจ ทุกวัน เล่ใสสวยสวย ก็น้อยขาเมื่อไรเธอนั้น เพลงรักเคยกล่อมใจกันวันนี้น้ำตาท่วมใจ คิดถึง คิดถึง คิดถึงเธอ น้องรู้ไหม นุ่มตายคนนี้ ใจไม่อ่อลอ ความรักไม่เคยลอกอ คืนวันหนังรอคนไกล ตอนส้นริมเล คอยเธอมาแค่หัวใจ คอยรักที่ลาจากไกลมานั่งแลวัน เคียงกัน เสียงคืนกล่อมเฮตอนส้นริมเลไม่แกว่งไกว เวิงฟ้าก็ดูเดียวได้ความเหงาล้อมใจ ทุกวัน เล่ใสสวยสวย ก็หน่อยขาเมื่อไรเธอนั้น เพลงรักเคยกล่อมใจกันวันนี้น้ำตา ท่วมใจ ตอนส้นริมเล คอยเธอมาเค หัวใจ
น้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์มอร่อย ใครได้ลองก็ต้องชอบ
นั่นไง แม่ก็ชอบ พ่อก็ชอบ อุ้ยโอ้ยมากันทั้งหมู่บ้านเลย เย้ยเกือบหมดตู้อีตัวแสบน้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์ม อร่อยติดใจต้องมีไว้ติดตู้